นะคะหมายเลขแปดสิบน้องมุกขา
ขา
น้องมุกขา โอ้ชื่อน่ารักนะคะมาในชุดหลุยอลังการมากๆเลย
ให้ความรู้สึกย้อนยุคไปถึงเรเนซองส์เลยนะครับ
เรเนซองส์เลยเหรอ
ใช่ครับ
ยุดฟื้นฟูศิลปะหรือเปล่าคะ
ใช่ยุคฟื้นฟูศิลปะครับวิชาชีพ
โอ้โหยังขาดสังคม หมายเลขต่อไปหมายเลขแปดสิบเอ็ดนะคะน้องซูอาค่ะ
หกขวบสี่เดือนครับ
ต้องพูดช้าๆน้องซูอา
ลัว
เดี๋ยวพูดเร็วไปชื่อจะควบกัน
ผมยอมแพ้หมวกครับตอนนี้
หมวกสไตล์ฝรั่งเศสหรือเปล่าคะ
ดอกไม้ทั้งสวนอัดเข้าไปเลยครับที่หมวก
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขแปดสิบสองค่ะน้องพลอยค่ะเจ็ดขวบค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็ขอเชิญน้องๆที่เดินแบบเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวขึ้นเวทีอีกครั้งที่ข้างเวทีฝั่งขวามือเลยค่ะ
มาในชุดสีชมพูนะครับผมประดับด้วยเพชรสีขาวนะครับ
ขวามือนะคะ หลังจากเดินได้แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมนะคะ
ต่อไปครับหมายเลขแปดสิบสี่น้องแตงกวาอายุห้าขวบห้าเดือนครับ
โอ้โหสีผมกินขาดค่ะ
คนนี้โอ้ยยอมแพ้จริงๆครับผมทั้งตัวเลยครับ ชุดสีฟ้าสดใสกับสีผมสีแดงสดใสมากเลยครับ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย เจอกรรมการยิ้มหน่อยลูก
ดีเจกระซิบมาขวัญใจดีเจ
<laughs> รางวัลเนี้ยดีเจจ่ายนะครับ <laughs> ชนะเลิศไปเลยได้ไหมครับคนนี้ผมชอบจัง กระโปรงนี่ตีฟูเพื่อแบบว่าให้รู้สึกเหมือนเมฆที่ลอยละล่องสีฟ้า
มาแล้วค่ะ